สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ 13 เดือนธันวาคมเนาะไอกับพี่ขุนกำลังจะออกไปซื้อของที่อีเกียนะคะไอ้นั้นน่ะอยากได้แค่ดอกไม้ค่ะทุกคน อยากได้ดอกไม้ที่เขาเรียกว่าที่ชื่อว่าอมาริลลิสนะคะ แล้วก็พี่ขุนจะไปดูเก้าอี้นะคะ เก้าอี้สำหรับนั่งทำงานให้ไอนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าก็คือให้ไอไปเลือกเองนะคะ เพราะฉะนั้นไอก็จะไปลองนั่งดูค่ะทุกคนว่าเก้าอี้ตัวไหนมันเหมาะกับสรีระของไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเก้าอี้ตัวเก่าที่ไอมีอ่ะมันสูงเกินไปอ่ะทุกคนแล้วก็มันนั่งไม่ค่อยดีค่ะ มันชอบไถลนะ
เป้าหมายของไอนะคะ ทุกคนก็จะซื้อเก้าอี้ที่ราคาไม่แพงนะคะ เอาราคาแบบปานกลาง ราคาย่อมเยาไว้ง่าย แต่ก็คือจะต้องนั่งแล้วรู้สึกสบาย เพราะฉะนั้นไอก็ลองเก้าอี้หลายแบบมากวันนี้นะคะ
ส่วนตัวนี้ก็
แต่ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆค่ะ
ราคาถูกดีนะทุกคน ตัวนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้ว แล้วก็นั่งก็โอเค สบายอยู่ เราก็อย่าเอาแพงมาก เพราะว่าเราไม่ได้นั่งทำงานทุกวัน แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันกับตัวนั้น ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้มันราคา 799 แล้วทำไมตัวนั้นมันแพงกว่า เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค น่าจะเป็น เดี๋ยวนะทุกคน ตัวนี้มันมีที่พักแขน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเอกสาร อันนี้ใช้ในสำนักงานนะทุกคน อันนี้เป็นเก้าอี้ที่เราเลือกไว้อีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้มันเป็นสีขาวนะ เพราะว่าโต๊ะมันเป็นสีขาวนะ โต๊ะที่บ้านก็ตัวนี้ก็จะแมทช์ แต่มันก็จะเปื้อนง่ายนะ สีขาวก็จะเปื้อนง่ายนิดนึง เดี๋ยวจะลองปรับให้ฟัง อ๋อ den är bra faktiskt.
Mm.
Ja. Men den vita kanske blir lätt smutsigt liksom.
Det kan hända.
Ja. Okej. Alternativ.
สรุปแล้วนะคะ ไอก็เลือกเก้าอี้แบบนี้สีนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงไปเอาที่เชลฟ์นะคะ ข้างล่างตรง store ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือขอเดินชมโชว์รูมข้างบนก่อนนะคะ เพราะว่าไออะมาทีไรก็อยากจะเดินดูแผนกที่เป็นแผนกครัวนะคะ เพราะว่าความฝันของไอก็คืออยากได้ครัวใหม่นะคะ ไอฝันไว้ทุกปีนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นก็ขอแวะดูแผนกที่เป็นห้องน้ำก่อนนะคะ <laughs> ก็สวยเหมือนกัน ความอันตรายอย่างหนึ่งที่มาเดินในอีเกียนะคะทุกคน คืออยากซื้อนู่นซื้อนี่ อยากเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ไอเห็นอะไรก็อยากได้หมดเลยค่ะทุกคน แต่เงินในกระเป๋าอะมันไม่พอ
เฮ้ย ห้องน้ำที่เราอยากได้ อ่างล้างหน้าด้วย อ่างอาบน้ำด้วย อ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า ทุกคนครัวที่ชอบ อยากได้ครัวแบบนี้ แต่มันราคาก็หลายแสนโครนอยู่นะ ถ้าจะทำให้ได้แบบนี้อ่ะ Induktionen แค่เตานี่ก็ 16,000 ละ ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวนะ ราคารวมทั้งหมดนะคะ Komplett kök 200,000 กว่า เกือบ 300,000 โครนค่ะทุกคน ใช่ ทุกคนดู สุดยอด ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นครัวในฝันของไออีกอันหนึ่งนะคะ เป็นครัวที่ใหญ่มาก ราคาทั้งหมดนะคะ 200,000 กว่าค่ะ <laughs> แต่มันใหญ่เกินไปนะคะสำหรับบ้านเรา บ้านเราก็จะเล็กๆ ก็จะครัวก็อาจจะครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2568 นะคะ ไอเพิ่งกลับเข้ามาบ้านค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆบ่าย3โมงเย็นของ Sweden แล้วนะคะ ไอไปจ่ายตลาดของเอเชียมาค่ะทุกคน ก็คือวันนี้กะว่าไปจ่ายตลาดเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมไว้กินเลี้ยงปีใหม่เลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะไปกินกับใครอะไรยังไงนะ แต่ก็คือซื้อมาไว้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไอจะให้ดูว่าไอไปซื้ออะไรมาบ้างเนาะ คลิปวิดีโอนี้ไอรวม 2 วันนะคะ ก็คือวันเสาร์ที่ไอไปเดินช้อปปิ้งที่อีเกีย แล้วไอก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูสัพเพเหระเนาะ แล้วก็ไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูว่าซื้ออะไรมานะคะ สรุปก็คือซื้อเก้าอี้นั่นแหละ เก้าอี้ตัวที่ไอไปลองนั่งดูนะคะ ก็คือเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้ตัวไอเอง ซึ่งพี่ขุนน่ะเขาไปซื้อให้ <laughs> คือเป็นของขวัญที่ไม่เซอร์ไพรส์อะไรเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปรีวิวไอขอเอากาแฟสักแก้วก่อนทุกคน คือไอกลับมาจากในเมืองแล้วไอแบบไอง่วงนอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินกาแฟอะไรดีอะ
น่าจะเอาเอสเปรสโซ่เลยนะคะ เป็นกาแฟแคปซูลนะคะ ของเนสเปรสโซ่ แต่จะทำนี่เลยทุกคนเป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องอุ่นแก้วให้ร้อนก่อน อุ่นแก้วของไอก็คือไอจะเอาแก้วไปอุ่นในไมโครเวฟ เติมน้ำแล้วก็ไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะ ให้แก้วมีอุณหภูมิร้อนนิดนึงนะคะ ใช่แล้ว จะบอกทุกคนว่าเมื่อเช้าทำขนมนะคะ ขนม pepparkaka หรือเป็นขนมแบบคุกกี้ขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เมื่อวานที่ไอส่งไลฟ์เนาะที่ไอบอกว่าไอทำไอผสมแป้งไว้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เมื่อเช้าก็ตอนสายๆนะคะ ทุกคนหลังจากดื่มกาแฟตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะ จัดการกับตัวเองเสร็จแล้วก็มายืนทำขนมนะคะ มายืดแป้งแล้วก็ใช้ตัวพิมพ์กดเนาะก็ได้ขนมมาประมาณอาจจะไม่ถึง100ชิ้นนะคะทุกคน ก็มันจะเป็นขนมที่เขากินในช่วงคริสต์มาส อันนี้ไอจะเก็บไปให้คุณย่านะคะ เต็มกล่องนี้ อันนี้จะไปส่งให้คุณย่าค่ะ ก็มีรูปม้า ไอก็ทำทุกปีนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแพะหรือเป็นแกะสักอย่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรูปหมูนะคะอันนี้เป็นหมู จริงๆไอก็อยากจะได้พิมพ์ตัวใหม่เนาะ เป็นพิมพ์รูปหัวใจอะไรพวกนี้แต่ว่าไอก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับว่ามันจะเป็นรูปอะไร แต่ให้ความสำคัญกับว่าทุกปีจะต้องทำขนมชนิดนี้แล้วก็เอาไปให้คุณย่านะคะหนึ่งกล่อง ตัวนี้ให้คุณย่าแล้วก็ไอแบ่งไว้ให้ตัวเองก็จะได้ทั้งหมด2ถุงนะคะ ทุกคนนี่2ถุง ก็อาจจะแบ่งไปให้ถุงหนึ่งน่าจะแบ่งให้โนวัคค่ะทุกคนแล้วก็อีกถุงหนึ่งจะกินเองนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเทศกาลทำขนมแล้วก็ไอยังไม่ได้ทำขนมไอเนี่ยซัฟฟรานขนมปังซัฟฟรานไอยังไม่ได้ทำปีนี้นะคะทุกคน ส่วนตัวนี้เป็นพายไส้สับปะรดค่ะ เขาไม่เรียกพายสิเนาะเรียกว่าอะไรดี <laughs> มันเป็นเหมือนแป้งพัฟอะทุกคนแต่ไอซื้อเอานะแป้งอะแต่ไส้สับปะรดไอทำเอง มันไม่กรอบละเพราะว่า ทำตั้งแต่เมื่อเช้าเหมือนกัน กว่าจะทำขนมเสร็จนะเที่ยงเลยนะ ได้หลายชิ้นอยู่ทุกคน เอาเก็บไว้ไปกินอยู่ที่ทำงาน ช่วงนี้ กินขนมเยอะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา1 กิโลละ ในช่วงแค่ไม่กี่วัน ได้กาแฟไปแล้ว แล้วก็ได้ขนมไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ถุงที่หนึ่งค่ะ หนัก ถุงนี้หนัก ซื้อของเอเชียรอบนี้ซื้อ2ร้านนะคะ มีร้านหงฟัดแล้วก็ร้านไส้ง่อน น้ำมะพร้าวค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นของชาวเกาะนะคะ น้ำมะพร้าวชาวเกาะ ตัวนี้ผลิตที่ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็กะทิอร่อยดีค่ะ จะเห็นว่าทุกครั้งที่ไอไปซื้อของอ่ะ ไอจะติดกะทิมาด้วยทีละกล่องสองกล่องเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นแหนมค่ะทุกคน แหนมหมู แหนมหมูของสอขอนแก่นค่ะ อร่อยมากนะคะ เราไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่มันเป็น ยี่ห้อที่เรากินมาตลอดแล้วก็รสชาติดี แช่แข็งมาค่ะทุกคน เส้นขนมจีนนะคะของเวียดนาม เส้นขนมจีนแห้ง แล้ววันนี้ก็ไปเอาปลาร้าของแม่อีพริมมาอยู่แล้ว1ขวด ขวดนี้79โครนนะคะ ตีไปสัก80อะ <laughs> ปลาร้าขวดหนึ่งของแม่อีพิมแพงมากเลย ลดราคาหน่อยก็ดีนะคะ <laughs> ตัวนี้เป็นข้าวโพด ที่แช่แข็งมาแล้วค่ะ ตัวนี้มาจากเวียดนามเช่นกัน มันเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวทุกคน แล้วมันอร่อย ไอซื้อกินตลอดเลยนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้านี้ผลิตที่ประเทศไทยนะคะ ตราสัก ตราช้างสามเสียน ใช้ดีเหมือนกันค่ะทุกคน ถุงต่อไป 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 ถุงนี้นะคะ ไอได้รอบนี้ไอเอา มาม่ามา ผลิตภัณฑ์จากไทยแลนด์ค่ะทุกคน ก็มี มาม่าต้มยำกุ้งน้ำใส มีต้มยำกุ้ง น้ำใสแล้วก็น้ำข้นนะคะ เอามาอย่างละ2ถุง นี่น้ำใสน้ำข้น แล้วก็มีมาม่ารสหมูสับอีก2ถุง แล้วก็จะมี ตัวนี้มันก็คือผักปวยเล้งค่ะ ผักปวยเล้งได้มาเป็นแพ็คเลยนะคะ แพ็คนี้จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีผักขึ้นช่าย ไม่ใช่ขึ้นช่ายสิ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งเนาะ ผักชีฝรั่ง นี่ค่ะ แล้วก็ได้ หน่อไม้ มันคล้ายๆหน่อไม้จีนนะทุกคนที่เขา อัดถุงมานะคะ ตัวนี้ไอจะเอาไว้ทำแกงจืดใส่หมูสามชั้นนะคะ หรือไออาจจะทำแกงหองนะคะ ที่เป็นอาหารที่เป็นที่โปรดปรานของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ที่ท่านเสด็จสวรรคตไปแล้วเนาะเขาบอกว่าแกงหองเนี่ย มันจะใส่หน่อไม้จีน แต่คราวนี้หน่อไม้จีนที่แบบเหมือนที่เรากินที่เมืองไทยที่เวลาเขาตุ๋นใส่กระดูกหมูอะทุกคนไอเคยกินแบบนั้นอะไอหาหน่อไม้แบบนั้นไม่ได้นะคะไอก็เลยคิดว่าตัวนี้มันจะทดแทนได้นะคะ แต่ตัวนี้มันมาจากเวียดนามค่ะ ก็ อาจจะไม่ได้ทำแกงหองแต่ว่าอาจจะทำเป็นแกงจืดทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ตัวนี้เป็น น้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว มิตรผลค่ะ ไทยแลนด์นะคะ <laughs> ส่วนตัวนี้ เป็น กระเจี๊ยบแช่แข็งค่ะ กระเจี๊ยบสดแล้วก็แช่แข็งมานะคะ ไอจะเอามา ลวกแล้วก็ทำ เมนูผักกินนะคะ นี่ ของพวกนี้นะคะ ปวยเล้งเขาขายกิโลละ80โครนนะคะทุกคนถุงนี้ เกือบ4ขีดนะคะ31โครน ตัวกระเจี๊ยบนี่เขาขายเขาคิดตังค์เราหรือเปล่ากระเจี๊ยบนะคะ400กรัม 35.90 ค่ะ ตีไปซะ36โครนนะคะกระเจี๊ยบแต่เห็นกระเจี๊ยบสดนะคะแพ็คหนึ่ง24โครนแต่ว่าแพ็คหนึ่งมันก็จะแพ็คเล็กๆอ่ะทุกคน คือดูแล้วเราซื้อแบบแช่แข็งดีกว่านะคะเพราะว่าถึงจะแช่แข็งแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าวิตามินอะไรต่างๆมันก็จะยังอยู่แหละ นะคะไอยังมีของอีกถุงหนึ่งทุกคนวันนี้ไอช็อปกระจายเลยนะคะหมดเงินไป น่าจะ1,000 กว่าโครนวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูถุงที่3ค่ะ เดี๋ยวนะเอากระเจี๊ยบไว้ตรงนี้ก่อน ถุงที่สามอยู่นี่เหมือนกันทุกคน หนักมาก เดี๋ยวนะ ไอต้องเอาพวกนี้ออกก่อนทุกคน มาต่อค่ะ ทุกคน ไฟอยู่ข้างหลังเรานะหน้าเราก็จะมืดนิดนึงนะคะ แล้วไอเปิดไฟตรงโคมไฟใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นแบบกระพริบกระพริบ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งแช่แข็งนะคะ ทุกคน ไออะไม่รู้ว่ามันมาจากประเทศอะไรนะอ๋อทุกคนเป็นกุ้งเอกวาดอร์ค่ะ อันนี้มันจะเป็นกุ้งที่แบบมันมีมาทั้งตัวนะ มันเป็นกุ้งที่รสชาติดีแล้วก็หวาน เอามาแบบย่างหรือว่าต้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยค่ะ แล้วก็ไอได้กระชายนะคะ แช่แข็งมาหนึ่งถุง ตัวนี้ก็มาจากเวียดนามนะคะ 250 กรัม แล้วก็ กุ้งที่แบบเขาแกะมาแล้วนะคะ กุ้งที่แกะเปลือกมาแล้วแล้วก็ตัดหัวไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ แพ็คนี้น่าจะแพงอยู่เพราะว่ากุ้งมันตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ ไอจำราคามันไม่ได้จริงๆ แต่ว่าไอดูแบบคร่าวๆอ้อทุกคนกุ้งถุงนี้180โครนค่ะ180โครนนะคะ แล้วก็ไอได้ปลาหมึกค่ะ หมึกที่เป็นเฉพาะหนวดมันอะเขาเรียกปลาหมึกสายนะคะปลาหมึกสายแพ็คนี้นะคะ96โครนค่ะ ไอตีเป็นตัวเลขกลมๆนะ จริงๆมันเป็น 95.90 แต่เราตีไปเลย 96 คือถ้าไปร้านเวียดนามที่ไอชอบไปซื้ออะที่มันจะเดินไปอีกโซนหนึ่งว่างั้นเถอะ ร้านนั้นอะปลาหมึกนี้ไม่มี หมึกตัวนี้ไม่หาไม่ได้ แล้วก็ถุงสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือแตนตีนไก่ค่ะทุกคนตีนไก่ <laughs> ตัวนี้1กิโลนะ เราจะต้องมีคอลลาเจนนะคะ เติมคอลลาเจนนิดนึงเนาะตีนไก่เนี่ยเขาขายเท่าไหร่เอ่ย39.9 ค่ะ ก็คือ 40 โครนนะคะ วันนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่จ่ายไปเนาะร้านหงฟัดเนี่ยอายจ่ายไป 665 โครนค่ะ 665 โครน นี่ แล้วก็ร้านไส้ง่อนนะคะ 455.4 455.4 ตีไป 455 นั่นแหละทุกคน ก็สองร้านหมดเงินไปพันกว่านะคะ1,100 นิดๆ นี่แหละ ช็อปกันกระจายเลยนะคะ ช่วงนี้แต่ว่าของทั้งหมดที่ไอช็อปวันนี้เนี่ย ไอจะเตรียมไว้ไปกินเลี้ยงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ซึ่งไอก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน แต่ว่าพี่ๆน้องๆเห็นก็น่าจะรู้เนาะอาจจะเป็นยำวุ้นเส้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกินง่ายๆค่ะทุกคนอาหารเป็นอาหารก็ได้เป็นกับแกล้มก็ได้ <laughs> นะคะ ที่ไม่ได้ขาดไม่ได้ก็คือไอคิดว่าต้องมีส้มตำแต่ว่ามะละกอเดี๋ยวเราค่อยไปซื้ออาทิตย์ถัดไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวซื้อมาวันนี้ก็กว่าจะถึงสิ้นปีก็นะ มันก็จะเหี่ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆอาทิตย์สุดท้ายก่อนสิ้นปี เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อมะละกอมาตุนไว้ค่ะ ใช่ ก็เดี๋ยวไอจะทำงานอีก2อาทิตย์นะคะ ก็คืออาทิตย์นี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไอกลับไปทำงานนะคะ แล้วก็อาทิตย์ถัดไปนู้นก็ทำงานแล้วก็มีหยุดคริสต์มาส2วันนะคะ ก็คือไอจะหยุด 24 25 วันที่ 24 เป็นวันคริสต์มาสอีฟไอก็ลงไปหาคุณปู่คุณย่านะคะ ไปกินข้าวกับคุณปู่คุณย่า แล้วก็วันที่ 25 25 ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อยู่กันสองตายายเหมือนเดิม แล้วก็จะทำงานไปอีกจนถึงวันที่ 30 แล้วไอก็จะหยุด 31 1 2 นะคะ ช่วงปีใหม่ นี่แหละแผนของไอก็นั่นแหละค่ะทุกคนไอรู้สึกว่าปีนี้เวลาเดินเร็วมาก แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทั่วโลกเราเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย มีเหตุการณ์ที่เป็นทำให้คนไทยของเราสูญเสียนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้มองเห็นความสามัคคีของคนในประเทศไทยของคนในชาติไทยนะคะ ทุกคนก็เนาะเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยของเรานะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ปีหน้าก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ร้ายกลายเป็นดี ขอให้ความทุกข์ความยากมาลายหายไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องมาช่วยกันส่งกำลังใจนะคะเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้ไอก็ต้องขออนุญาตไปจัดการกับของที่ซื้อมานะคะว่า มันจะต้องเอาไปเก็บไว้ตู้แช่แข็งหลังบ้านด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าตู้แช่แข็งในบ้านเนี่ยมันแน่น <laughs> มันเต็มนะคะทุกคนกาแฟสุดยอด เอสเปรสโซ่เข้มมาก ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ